สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูนพจะมาสอนวิชาพระพุทธศาสนานะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ตัวชี้วัด 1. บอกความหมายความสำคัญ และเคารพพระรัตนตรัย ปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาท 3 ในพระพุทธศาสนา หรือหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือตามที่กำหนด 2. ชื่นชมการทำความดีของตนเอง บุคคลในครอบครัว และในโรงเรียนตามหลักศาสนา พระรัตนตรัย แปลว่า แก้วอันประเสริฐ 3 ประการ คือ 1. พระพุทธ พระพุทธเจ้า ศาสดาผู้ก่อตั้งพระพุทธศาสนา 2. พระธรรม หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า 3. พระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนา และเผยแพร่หลักธรรมคำสอน พระรัตนตรัย ความสำคัญคือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน และมีหลักธรรมเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ พุทธศาสนิกชนควรมีความศรัทธาในคุณของพระรัตนตรัย และแสดงความเคารพโดยปฏิบัติดังนี้ พระธรรมนำหลักธรรมมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน พระพุทธกราบไหว้บูชาพระพุทธรูปซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้า พระสงฆ์บำรุงด้วยปัจจัยสี่แสดงความเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอน และหลักธรรมที่คุณครูนำมาสอนในวันนี้คือ โอวาท 3 เป็นหลักคำสอนที่สำคัญของชาวพุทธประกอบด้วย 1. ทำความดี การทำความดีเป็นหลักปฏิบัติของชาวพุทธที่ควรกระทำเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข หลักธรรมที่ส่งเสริมการทำดี เช่น เบญจธรรม ข้อที่ 1 มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ข้อ 2 ประกอบอาชีพสุจริต ข้อ 3 การยินดีในคู่ครอง ข้อ 4 การพูดแต่ความดี ข้อ 5 มีสติไม่ประมาท โอวาท 3 ข้อที่ 2 นะครับ คือการไม่ทำความชั่ว หมายถึงการทำสิ่งไม่ดี ไม่ถูกต้อง สิ่งเลวร้ายต่อตนเองและผู้อื่นนะครับ และโอวาท 3 ข้อสุดท้าย คือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ทำได้โดยไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น ไม่โกรธง่าย ไม่โมโหง่าย ไม่คิดแค้นผู้อื่น สามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้ ฝึกตนเองให้ไม่โกรธง่ายหรือโมโหง่าย ฝึกตนเองให้รู้จักให้อภัยต่อผู้อื่น ฝึกบริหารจิตและเจริญปัญญาโดยการทำสมาธิ สวดมนต์ และแผ่เมตตา ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของการทำความดีกันนะครับ การกระทำความดีของตนเอง นักเรียนสามารถกระทำความดีโดยนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มาปฏิบัติในการดำเนินชีวิต เช่น รู้จักกตัญญูกตเวที การช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้านนะครับ การกระทำความดีของบุคคลในครอบครัว การทำความดีในครอบครัวจะทำให้ทุกคนในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เช่น พ่อแม่เลี้ยงดูลูก ให้ความรักความอบอุ่น และสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดีนะครับ การกระทำความดีของบุคคลในโรงเรียนนะครับ ตัวอย่างนะครับนักเรียนครูเป็นบุคคลให้ความรู้และอบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดี ครูเป็นผู้ที่มีความเสียสละและอดทน นักเรียนจึงควรให้ความเคารพครูและกตัญญูกตเวทีต่อครูนะครับ โอเคครับ มาถึงตอนสุดท้ายนะครับ การบ้านนะครับ ให้นักเรียนยกตัวอย่างการทำความดีของตนเอง และของบุคคลในครอบครัว เขียนลงในสมุดนะครับ เอาละครับ วันนี้ครูนพก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ